สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าเอ่อน่าสนใจมาก แต่ก็แอบสุดขั้วนิดๆนะครับ คือเรื่องการใช้ชีวิตให้มันเบาๆ สบายๆ ผ่านปรัชญาการทิ้งของคุณนากาโนะโยชิฮิสะ นักธุรกิจญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ ที่คุณนิ้วกลมรีวิวไว้ในช่อง YouTube จากหนังสือทุกอย่างทิ้งมันไปให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าอีกการทิ้งสิ่งต่างๆ เนี่ยทั้งของความคิด หรือแม้แต่แผนการมันจะช่วยให้เรามีอิสระมากขึ้นได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะคุณนากาโนะนี่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นถึงอดีต ซี อี โอ ที่แบบพลิกโฉมบริษัทโกดังเก่าๆ อย่าง Warehouse Terada เลย แต่ชีวิตส่วนตัวกลับตรงกันข้าม คือแทบไม่เป็นเจ้าของอะไรเลย ไม่มีบ้าน ไม่มีรถ เงินเหลือก็บริจาคทิ้ง มันก็เอ่อทำให้เราสงสัยนะคะว่าอะไรคือเบื้องหลังความคิดนี้
นั่นสิครับ เหมือนแก่นหลักมันคือการทิ้งเพื่อสร้างที่ว่างจริง ๆ นะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นก็เอ่อสลัดออกไป ไม่ใช่แค่ของนะ แต่รวมถึงความคิดความเชื่อเก่าๆ หรือตำแหน่งด้วยซ้ำเพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะเข้ามา
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไปเชื่อมกับหลักที่ว่า วันนี้คือทุกสิ่ง คือให้ความสำคัญกับปัจจุบันมาก ๆทำตรงหน้าให้ดีที่สุดไปเลย ไม่ต้องไปพะวงกับอนาคตมาก คือเชื่อว่าถ้าปัจจุบันดี เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็ดีตามมาเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมการโฟกัสที่ปัจจุบันแบบสุดๆ แบบนี้เอ่อในชีวิตจริงมันจะทำได้แค่ไหนกันครับ คนเรามันก็อดคิดถึงวันพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือจริง ๆ มันคงไม่ใช่ว่าไม่สนอนาคตเลยนะคะ แต่เป็นการเชื่อมั่นในเหตุมากกว่า ว่าถ้าเราทำเหตุวันนี้ดีที่สุดผลมันก็จะดีตามไปเอง เหมือนกับที่เขาบอกว่าทำสิ่งที่ทำได้วันนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง เน้นลงมือทำมากกว่านั่งกังวลเฉยๆนะคะ แล้วก็มีอีกมุมที่น่าสนใจคือเรื่องการปกป้องความเป็นขบถ
ปกป้องความเป็นขบถ ฟังดูเหมือนเอ่อสนับสนุนให้ต่อต้านเลยนะครับ มันยังไงเหรอครับ
ไม่เชิงต่อต้านซะทีเดียวนะคะ แต่มันเหมือนกับการที่เราเอ่อเปิดใจรับฟังเสียงเล็กๆ ในใจเรา หรือในใจคนอื่นที่มันอาจจะคิดต่างออกไป ไม่จำเป็นต้องเอออตามกระแสหรือตามองค์กรไปหมดทุกอย่าง การที่เรากล้าจะรู้สึกหรือคิดต่างเนี่ยแหละค่ะ บางทีมันจุดประกายไอเดียใหม่ๆได้นะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับการให้พื้นที่กับความหลากหลายทางความคิดเนาะ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับที่เขาบอกว่า ลงมือทำไม่ต้องรอพร้อมเลยสินะครับ เพราะถ้ามัวแต่รอฟังเสียงส่วนใหญ่ รอให้ทุกอย่างเป๊ะ มันอาจจะไม่ได้เริ่มเลย
ใช่เลยค่ะ อย่างตอนที่คุณนากาโนะได้งานแรกที่อิเซตัน แบบบังเอิญเอิงเอิญจากการคุยกับคนขายดอกไม้ ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าอยากทำอะไร มันคือการเปิดรับความไม่แน่นอน แล้วก็กล้าที่จะลอง ถึงแม้จะยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็ผลักแนวคิดนี้ไปให้สุดเลย ด้วยการไม่ยึดติดกับวัตถุหรือสถานะอะไรเลยค่ะ ไม่มีบ้าน ไม่มีรถของหรูๆก็ไม่สะสมสำหรับเขามันคือความเบาสบาย อิสระไม่ต้องผูกมัดตัวเอง
แล้วเรื่องทิ้งแผนการที่ตายตัวล่ะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ ปกติเราจะถูกสอนให้วางแผนยาว
ใช่ค่ะ แต่คุณนากาโนมองว่าแผนที่มันละเอียดเกินไป มันอาจจะกลายเป็นกรอบขังเราไว้ ทำให้เราอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ที่มันเข้ามาแบบไม่คาดฝันได้ เขาเลยเชื่อในการไหลไปตามสถานการณ์มากกว่า สนุกกับปัจจุบันไป มีตัวอย่างตอนที่เขาเปลี่ยนใจปุ๊บปั๊บเลย จากจะไปสิงคโปร์กลายเป็นไปไต้หวันแทนตอนรอต่อเครื่องนะคะ แล้วนั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางอาชีพใหม่ของเขาเลย มันคือความยืดหยุ่นมากๆ
ๆ โห ขนาดนั้นเลย แม้กระทั่งความทรงจำดีๆ ความสำเร็จเก่าๆ เขาก็บอกว่าอย่ายึดติด ถ้ามันขวางการเปลี่ยนแปลงในอนาคต อันนี้ดูต้องใจแข็งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ คือต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนตลอด สิ่งที่เคย work ในอดีต ปัจจุบันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้ การกล้าที่จะกลัดลำหรือเปลี่ยนทิศทางได้เร็วเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน อันนี้สำคัญมาก ไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งที่เคยพูด หรือจุดยืนเดิมๆในอดีต
ฟังดูเป็นชีวิตที่เอ่ออิสระมากๆเลยนะครับ แต่ก็คงต้องอาศัยความกล้าแล้วก็การปล่อยวางที่สูงมากจริง
ใช่ค่ะ โดยรวมแล้วแนวคิดของคุณนากาโนเนี่ยก็คือการท้าทายความคิดเรื่องความสำเร็จ การครอบครอง การวางแผนแบบเดิมๆเลย เขาเสนอทางเลือกของอิสรภาพที่มันเกิดจากการกล้าทิ้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดรับปัจจุบันและอนาคตที่มันคาดเดาไม่ได้
แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่คุณนิวกลมเล่าไว้ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือบทสวดที่คุณนากาโนะใช้เริ่มวันใหม่ทุกเช้า อันนั้นดูเหมือนจะมีความสมดุลบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ ไม่ได้สุดขั้วไปเสียทีเดียว
อ๋อค่ะ บทสวดนั้นที่มีการยอมรับข้อจำกัด เช่น มีอาหารกินถึงพรุ่งนี้ แล้วก็ยืนยันความตั้งใจว่าจะพยายามสุดกำลัง แต่ก็เปิดรับคำชี้แนะด้วยจะเชื่อฟังคำชี้แนะ มันน่าสนใจตรงที่มันผสมกันระหว่างความมุ่งมั่นจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด กับการยอมรับกระแสชีวิต และคำแนะนำจากข้างนอก
งั้นข้อคิดสุดท้ายอาจจะไม่ใช่ว่าเราทุกคนต้องทิ้งทุกอย่างแบบคุณนากาโนะเป๊ะๆ แต่อาจจะเป็นการหาจุดสมดุลของตัวเอง ระหว่างการลงมือทำในสิ่งที่ควบคุมได้ กับการเปิดใจยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วก็พร้อมปรับตัวไปตามสถานการณ์ แบบนี้หรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือการผสมผสานระหว่างความตั้งใจกับการน้อมรับความเป็นไป อันนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่เราเอาไปปรับใช้ได้จริงมากกว่าเนาะ เพื่อสร้างอิสระในแบบของเราเอง อาจจะลองกลับไปคิดดูว่ามีอะไรในชีวิตที่เราพอจะทิ้งได้บ้าง เพื่อให้มันเบาขึ้น แล้วก็เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ได้มากขึ้นค่ะ